บุญสอน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของนักกีฬานะครับที่ได้รับเหรียญ
ครับ
รางวัลมากมายเลยทีเดียวนะครับยังเป็นเยาวชน
Overall ครับ Overall หญิงชายรับไปแล้ว
เดี๋ยว วันนี้ท่านเองก็ได้มามอบนะครับรางวัล Overall ให้กับนักกีฬาหญิงในวันนี้นะครับ ตอนนี้ขอให้สื่อมวลชนนะครับได้ถ่ายภาพนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับตัวอย่างของ เยาวชนนะครับ ตอนนี้ของรางวัลเราได้พร้อมแล้วหรือยังนะครับ ขออนุญาตเตรียมตัวสักนิดหนึ่งนะครับ ครับขอเรียนเชิญพี่ยุทธการเรียกชื่อได้เลยครับ
ครับโอเค ครับต่อไป จะเป็นการมอบรางวัล ให้กับนักวิ่ง Overall หญิงนะครับประเภทมินิมาราธอน 5,000 บาทครับชนะเลิศอันดับหนึ่งคุณณภัสสรชัยกิจไพบูลย์ศรีครับ จากดีเวอร์ ดีเวอร์นี่ก็เป็นเจลนะครับเจลสำหรับนักกีฬาระยะทางไกลๆนะครับจะช่วยได้ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งคุณ นุชทานใช่ไหม นุชนาถนะเอาเป็นพอทหารโดยนุชนาถนะครับเองชวนอ๋อหน้าคุณ รองชนะเลิศอันดับสองครับคุณ จุติมานะคุณจุติมาราชเจริญนะครับ จากสุพัชลาไสยครับ สนามกีฬาแห่งชาติ ครับเราก็จะมีซีเกมนะครับในต้นธันวานี้นะครับเป็นกำลังใจนักกีฬาเราด้วยนะครับรองชนะเลิศอันดับ3ครับคุณ ทิตวันนะครับคุณทิตวันชุ่มไพรครับ จากลานกระต่ายแพรกษานะครับรันเนอร์ และเราเชิญอันดับ4คุณสาลินีขิมฉ่ำครับ จาก เพื่อนคืนรันเนอร์นะครับเพื่อนกันนะเพื่อนกันรันเนอร์ไม่ใช่เพื่อนคืนเพื่อนกันรันเนอร์อ้าวทั้ง5ท่าน ถ่ายภาพร่วมกันครับกับเทพบิวครับ
โอ้ เทพบิวด้วยอิ้ว กิ๊กได้ถ่ายรูปกับเทพบิวด้วยนะเธอ ไม่ธรรมดานะเธอ มีการแซวกันเล็กน้อยค่ะ เทพบิวหล่อมาก เทพบิวเก่งนะ เสียงดังเกินไปไหม เอง เทพบิวนะคะวันนี้นะคะมามอบรางวัลให้กับนักวิ่งนะคะฝ่ายหญิงนะคะน้องกิ๊กของเรา